สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคย วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เราเตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้กับทุกท่าน หก คู่เน้นๆครับ กับรายการยูโรป้าลีกครับ โรม่าพบปอร์โต กาลาตาสลายพบอักมา บูคาเรสต์พบ พี เอ โอ เค อาแจกพบยูนิยง อันเดอร์เลตพบเฟเนบาเช่ และเลอันโซซิดัดพบมินทิแลนด์ เช่นเคยครับ นอกเหนือจาก หก คู่ที่เราเตรียมมาให้ ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจยังกดไม่มันมือทุกท่าน เรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางเพิ่มเติม วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลยครับ มีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอน มีกิจกรรมให้เล่นกันทุกวัน ของรางวัลคุ้มๆ สนใจก็แอดมาได้ครับ แอด สามสี่ห้า เอ็ม ยู ทางบ้านเขียว หรือจะกดลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เข้ามาวันนี้ก็รับของที่ระลึกไปได้เลยทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น กิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ และกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราวันนี้ครับ เป็นคู่ของโรม่าพบปอร์โต้ คู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายกันมาได้ไม่ว่าจะทายในกลุ่มหรือในคอมเมนต์คลิปนี้เราก็แจกให้เช่นเดียวกันครับสำหรับผู้ที่ทายถูก สิบ ท่านแรกรับทันทีครับเสื้อฟุตบอลทีมที่ท่านชื่นชอบจะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมดครับสนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย เริ่มกันที่คู่แรกครับรายการยูโรป้าลีกรอบเพย์ออฟนัดที่สองโรม่าพบปอร์โต้คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางโรม่าชนะหนึ่งเสมอกันสองแล้วก็ทางปอร์โต้ชนะไปสองครับ ต่อกันที่ผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางโรม่าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดชนะทางปาม่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ทางฝั่งปอร์โต้ครับชนะสองเสมอสามนัดล่าสุดชนะทางฟาเลนเซียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เจ้าถิ่นทัพหมาป่ากรุงโรมโรม่าครับเกมในเลกแรกบุกไปเสมอปอร์โต้มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับจะได้ทางจานลูก้ามันซินี่กองหลังที่เจ็บข้อเท้าจากเกมลีกนัดล่าสุดคาดว่าจะหายทันลงช่วยทีมได้ในเกมนี้ครับขณะที่แข้งใหม่อย่างลูกัสกูนาและอนาซาร่ายังไม่ได้ลงชื่อในรายการนี้จึงไม่มีสิทธิ์เล่นครับส่วนนักเตะที่บาดเจ็บก็จะมีทางเดอะไฟเลนกับเปาโลดิบานที่ยังอยู่ระหว่างพักรักษาตัวครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สามสี่สองหนึ่ง โดยแนวรุกจะใช้งานมาติอัสซูเล่กับลอเรนโซคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างอาเตมดอฟบิกที่ลงลาดตะข่ายในเกมนี้ครับ ฝั่งทีมเยือนปอร์โต้ครับตัวแทนจากโปรตุเกสสภาพความพร้อมวันนี้จะไม่มีชื่อของมาโกกูยิสและมาตินเฟอร์นันเดสที่ยังคงต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บด้านการจัดทัพครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง โดยแข้งหลักที่ได้พักจากเกมลีกอย่างสตีเฟน ติอาโก อารันและกองหน้าตัวเก่งอย่างซามูจะพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับเกมเลกแรกจบลงที่ผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งลูกเกมต้องบอกเลยครับว่าสู้กันอย่างสูสีมากๆต่างฝ่ายต่างมีโอกาสพอๆกันบอกเลยว่าในแมตช์ที่สองนี้จะสู้กันอย่างสนุกสูสีเหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับโดยเลทเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับเพราะมองว่าโรม่าได้เปรียบในการเล่นในบ้านเกมนี้น่าจะครองความได้เปรียบอยู่บ้างครับส่วนเกมรุกของพวกเขาก็ประสานงานกันได้อย่างดีเกมนี้น่าจะดีพอจนสามารถเบียดเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่สองครับกาลาตาสลายพบอักมาคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที Head to Head คู่นี้ครับสองครั้งล่าสุดที่พบกันมาเป็นทางอักมาครับชนะไปหนึ่งและเสมอกันหนึ่งนัดล่าสุดครับเป็นทางอักมาเปิดบ้านถล่มกาลาตาสลายไปสี่ประตูต่อหนึ่งต่อกันที่ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางกาลาตาสลายชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับชนะทางลิเซสปอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางอักมาครับแพ้หนึ่งชนะติดต่อกันมาแล้วสี่นัดโดยนัดล่าสุดชนะกาลาตาสลายไปสี่ประตูต่อหนึ่งเจ้าบ้านกาลาตาสลายครับผลงานเล็กแรกครับค่อนข้างย่ำแย่ครับโดยการบุกไปพ่ายอักมามาถึงหนึ่งประตูต่อสี่ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับพอจะมีข่าวดีอยู่บ้างโดยจะได้ตัววิกเตอร์โอซิเมนดาวิชอนซานเซสและลูกัสตอเรล่าที่พ้นโทษแบนกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งขณะที่ตัวเจ็บก็จะมีเมาโลอิคาดีอันบาโลโมราตายูนุสอักกุลและอิสมาอิลยาคอบที่ยังอยู่ระหว่างพักรักษาอาการบาดเจ็บครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้รวมไปถึงทางคานไอฮานกองหลังที่ติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองแดงในเกมเล็กแรกด้วยครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกครับจะใช้โรนันซันไรดิสเมอร์เทน และบาริสอันเปอร์คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างวิกเตอร์โอซิเมนที่ลงบู๊ในเกมนี้ครับ ฝั่งทีมเยือนอักมาครับสภาพความพร้อมของทีมวันนี้จะไม่มีชื่อของเซมเวสเตอร์เฟล ลูเบนฟาร์มบอมเมลและอิฟราฮิมซาดิกที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมแต่ข่าวดีครับคือจะได้คริสติยานเบลิสพ้นโทษแบนกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยแดนกลางจะใช้สเวนไมนานเออร์เนสโปคู และเมเคลลาโดคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างทอยแพรลอตดาวยิงประจำทีมที่ลงบู๊ในเกมนี้ครับ เจ้าถิ่นกาลาตาสลายครับผลงานเล็กแรกพวกเขาบุกไปพ่ายอักมาถึงหนึ่งประตูต่อสี่ถือว่างานหนักหากหวังว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปขณะที่ทีมเยือนอักมาเกมนี้ดูทรงแล้วบุกมาเน้นเกมรับและรอสวนกลับอย่างแน่นอนครับโดยเลทนัดนี้เปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับเพราะนอกจากกาลาตาสลายจะเล่นในบ้านแล้วพวกเขายังได้ขุมกำลังหลักกลับมาถึงสามรายทำให้คุณภาพทีมดูดีขึ้นกว่านัดแรกอย่างเห็นได้ชัดครับและผมมองว่าเกมนี้พวกเขาจะเดินเครื่องไล่บทเอาชนะทีมเยือนไปได้อย่างแน่นอนฉะนั้นอยู่ทีมเยือนดีกว่าครับ คู่ที่สามครับบูคาเรสต์พบ พี เอ โอ เค คู่นี้ก็เตะเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า เช่นเดียวกันครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางบูคาเรสต์ครับชนะมาสามเสมอกันหนึ่งส่วนทาง พี เอ โอ เค ชนะไปหนึ่งครับ ต่อกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางบูคาเรสต์ฟอร์มยังคงยอดเยี่ยมนะครับหลังจากเสมอมาสองแล้วก็ชนะติดต่อกันมาแล้วสามนัดโดยนัดล่าสุดครับชนะทาง เอฟ ซี บูเซามาสองประตูต่อศูนย์ ฝั่ง พี เอ โอ เค ครับยังคงหาความแน่นอนไม่ได้ครับด้วยการชนะสองและแพ้สามนัดล่าสุดครับชนะทางลาเมียไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ เจ้าบ้านบูคาเรสต์ครับเพิ่งจะบุกเอาชนะบูเซามาสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับไม่มีชื่อของออกตาเวียนโปเปสคู โยนุสเซอร์เซลมิไฮลาซันดรูและดาเลียสโอลากูเหล่าบรรดาแข้งเบี้ยงที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนครับโดยคาดว่านัดนี้จะเปิดบ้านในระบบ สี่ ส อง สาม หนึ่ง โดยมีทางดานิเอล บีลิกี ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์ และใช้จูริชิชอตติ รับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังตามสูตรครับ ฝั่ง พี เอ โอ เค ครับเพิ่งจะเปิดบ้านไล่ยำลาเมียไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามในนัดนี้ครับจะไม่สามารถใช้งานไทซอนบาเซลอสปีกแซมบ้าที่ติดโทษแบนจากการรับ สอง ใบเหลืองในเลกแรก เช่นเดียวกับโจนาธานโกเมส ดิมิทริส จานิส โดมินิกโคสตากี้ และเดยานลอฟเลนเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมครับซึ่งยังไม่หายดียกแพ็คคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทาง เอ็ม บี วาน่าออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย งานนี้ยังยกให้ทางเจ้าบ้านบูคาเรสต์ดูดีกว่าแล้วก็ไม่น่าพลาดท่าในบ้านตัวเองได้แน่ๆครับเพราะศักยภาพของทีมและขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่าแถมผลงานช่วงหลังครับก็กำลังเข้าฝักมั่นใจเกินร้อยแน่นอนโดยการกำชัยชนะมาสามหนรวดท้ายในทุกรายการและยิงไปถึงเจ็ดประตูจริงอยู่ครับที่เลกสองนี้ทาง พี เอ โอ เค เองก็ต้องสู้จนเลือดเข้าตาเพราะว่าจะไม่มีโอกาสให้แพ้อีกแล้วมีหนำซ้ำครับยังต้องการประตูลูกแรกเพื่อกลับมาตีเสมอให้ได้ด้วยทว่าเรื่องแบบนี้ครับคงไม่เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนเนื่องจากทางเจ้าถิ่นซีซั่นนี้ค่อนข้างเตรียมการมาดีครับทั้งในบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยดีไม่ดีนัดนี้ทางเจ้าถิ่นน่าจะได้ประตูขึ้นนำก่อนด้วยซ้ำครับเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมต่างๆครับนัดนี้ผมให้ไปทางบูคาเรสต์ครับมีโอกาสรับทรัพย์ได้แน่นอน คู่ที่สี่ครับอาแจกพบยูนิยงคู่นี้เตะเวลาตีสามตรงครับมาดูกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางอาแจกยังคงยอดเยี่ยมนะครับกับการชนะมาต่อเนื่องห้านัดโดยนัดล่าสุดครับชนะทางเฮราเคิลไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งยูนิยงครับชนะสองและแพ้สามนัดล่าสุดครับแพ้ทางเมเคเลนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเจ้าบ้านอาแจกครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเฮราเคิลไปสี่ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับจะไม่สามารถใช้งานจอร์แดนเฮนเดอร์สันวาลแว็กฮอสบลังโกฟาเดนบูเมนกับยูรี่เลเกียเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดียกแพ็คครับคาดว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางเบอร์ทานตาโอเล่ไบอันร็อบบี้กับโอลิเวอร์เอ็นวาเซนเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ครับฝั่งทีมเยือนยูนิยงครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของคามิเอลกับอาเลซิโอสองตัวเจ็บหน้าเดิมซึ่งอยู่ระหว่างพักรักษาตัวอย่างไรก็ดีครับนัดนี้จะได้ตัวของลอสไคพ้นโทษแบนกลับมาลงประจำการได้อีกครั้งคาดว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีทางฟังโย อีวานโนวิชออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้โมฮัมเหม็ดฟูไซนี่กับโพมิสดาวิดเป็นสองกลางรุกคอย support อยู่ทางด้านหลังครับนัดนี้ครับต้องยอมรับว่าทางอาแจกค่อนข้างจะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดและมีทรงที่จะย้ำแค้นเก็บชัยชนะในรังตัวเองได้แบบไม่มีปัญหาพอพวกเขาฟอร์มกำลังแรงครับหลังชนะห้านัดรวดในทุกรายการและยิงไปถึงสิบสองประตูแถมเกมรับก็ต้องจัดว่าเหนียวแน่นครับเพราะ clean sheet ได้ถึงสามนัดด้วยส่วนฝั่งทีมเยือนยูนิยงครับเกมนี้ต้องเดินหน้าลุยเพื่อทวงสกอร์คืนแต่ด้วยศักยภาพทีมกับมาตรฐานทีมที่ค่อนข้างห่างกันพอสมควรน่าจะสู้ได้ยากครับนัดนี้เมื่อดูจากเรทกับภาพรวมต่างๆครับผมแนะนำให้ต่อทางอาแจกในเงื่อนไข ศูนย์จุดห้า รอรับทรัพย์ได้เลยครับ คู่ที่ห้าครับอันเดอร์เลตพบเฟเนบาเช่คู่นี้เตะเวลาตีสามตรง Head to Head คู่นี้ครับสามนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นทางเฟเนบาเช่ที่ดูดีกว่านะครับกับการชนะมาสองแล้วก็เสมอกันหนึ่ง ต่อกันที่ฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางอันเดอร์เลตชนะสองแพ้สามส่วนฝั่งเฟเนบาเช่ครับผลงานยังยอดเยี่ยมครับกับการชนะมาต่อเนื่องห้านัดติด นัดนี้ครับเจ้าบ้านอันเดอร์เลชต้องบอกเลยว่าโอกาสลุ้นเข้ารอบแทบจะเป็นศูนย์ก็ว่าได้ หลังจากเลกแรกเป็นฝ่ายแพ้มาก่อนถึงศูนย์ประตูต่อสามแถมล่าสุดมีข่าวร้ายให้กวนใจอีกครับเพราะว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานแคสเปอร์ดอนเบิร์กหัวหอกตัวเก่งที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจากนัดล่าสุดที่ผ่านมาทำให้วันนี้ทางหลุยส์บาสเกวสจะได้โอกาสลงทำหน้าที่แทนส่วนที่เหลือน่าจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามต่อไปครับ ฝั่งทีมเยือนเฟเนบาเช่ครับถือว่าครองความได้เปรียบแบบเยอะโคตรๆครับจากการกุมความได้เปรียบถึงสามประตูต่อศูนย์ส่วนด้านความพร้อมก่อนออกไปเยือนวันนี้ครับผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆครับเท่ากับว่าแมตช์นี้ครับโซฟิยานอัมราบัสจะถูกถอยลงมาเป็นกองหลังอีกครั้งส่วนทางด้านเกมรุกครับเตรียมวางสองหัวหอกอย่างเอดินเชโกและยูเซฟเอนเนสลีที่ทั้งสองคนครับยิงรวมกันแล้วถึงสิบเจ็ดประตูควงแขนล่าสกอร์ในเกมนี้ครับ เกมนี้ครับน่าจะเป็นเกมที่เบาสบายสำหรับเฟเนบาเช่พอสมควรเนื่องจากนัดแรกครับพวกเขาตุนความได้เปรียบมาก่อนถึงสามประตูต่อศูนย์ทำให้ทริปเยือนวันนี้สามารถเลือกวิธีการเล่นได้แบบสบายๆอยู่ที่ว่าจะบุกหรือเน้นสวนกลับเท่านั้นเองครับต่างกับทางอันเดอร์เลชเจ้าบ้านที่ไม่มีทางเลือกใดๆครับนอกจากเดินหน้าบุกล่าสกอร์อย่างเดียวแต่ถ้าพลาดท่าบุกไม่ดีขึ้นมาอาจจะโดนทางเฟเนบาเช่ครับบุกทำประตูเพิ่มก็เป็นได้นัดนี้ครับผมแนะนำให้ไปเฟเนบาเช่มีโอกาสรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ ต่อกันที่คู่สุดท้ายครับคู่ที่หกเลอันโซเซดัดพบมิดทิแลนด์คู่นี้เตะเวลาตีสามตรงครับผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางเลอันโซเซดัดชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดแพ้ทางเลอันเบติสไปศูนย์ประตูต่อสามส่วนฝั่งทีมเยือนมิดทิแลนด์ครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดชนะทางลิงบี้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ เจ้าบ้านโซเซดัดครับนัดนี้ยังไม่สามารถใช้งานฮามารีตาโอเล่ที่ยังบาดเจ็บอยู่ครับแต่ข่าวดีคือจะได้อันบาโลที่พ้นโทษแบนกลับมาลงประจำการแบ็คขวาได้อีกครั้งส่วนทางด้านการจัดทัพครับคาดว่าจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยหน้าเป้าจะวางออรี่ออสกาสันขนาบข้างด้วยทาเคฟุสะคูโบและเซอร์ลันโดแบ็กเกอร์ฝั่งทีมเยือนมิดทิแลนด์ครับตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆนะครับอย่างแอเลียสโอลาสันคริสโตเฟอร์โอสันโชกายูซองส่วนที่เหลือยังสามารถลงสนามช่วยทีมได้ตามปกติครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำโดยสามแดนหน้าอย่างฟานกูรินโยอดัมบุกซาและอารัมซิมเชียขณะที่ดานี่ซินวาลงคุมแดนกลางครับนัดนี้ครับทางโซเซดัดได้เปรียบเยอะครับหลังบุกชนะมาก่อนสองประตูต่อหนึ่งขอแค่ไม่แพ้คาบ้านก็น่าจะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายได้แต่วันนี้คาดว่าอาจจะพักตัวหลักบ้างการเก็บชัยชนะอาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่อย่างไรก็ตามสถิติในบ้านถือว่าเป็นจุดแข็งโดยการเข้าวินเก้าจากสิบเอ็ดนัดในทุกรายการที่ผ่านมาและชนะในถิ่นยูโรป้าไปถึงสามนัดรวดครับส่วนทางกับมิดทิแลนด์ซึ่งพ่ายนอกบ้านหกจากแปดทริปล่าสุดและแพ้นอกรังในรายการนี้สองในสามนัดล่าสุดด้วยครับโดยสถานการณ์ที่ต้องมาเปิดเกมบุกแรกแบบนี้ครับยิ่งเข้าทางเจ้าบ้านแน่นอนเมื่อดูจากเรทกับสถิติต่างๆครับผมแนะนำให้อยู่ฝั่งเรอัลโซเซดัดมีโอกาสรอรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ และนี่คือทั้งหมดหกคู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้ครับชอบก็จัดไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับและเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่งคู่ระหว่างโรม่ากับปอร์โต้ครับผมต่อโรม่ากาลาตาสลายกับอักมาผมต่อกาลาตาสลายบูคาเรสกับ พี เอ โอ เค ผมลองบูคาเรสอาแจกกับยูนิยงผมต่ออาแจกอันเดอร์เลตกับเฟเนบาเช่ผมต่อเฟเนบาเช่ และคู่สุดท้ายครับเลอันโซเซดัสกับมิทิแลนด์ผมต่อเลอันโซเซดัส และสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจนะครับยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้ครับกิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนักผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอนก่อนจากกันวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูลอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ